ต่อไปอีกหนึ่งข่าว
อีกหนึ่งข่าวนะครับ
อย่าเล่นตัวอุ้ยข่าวเศร้าด้วยอันเนี้ย
ก็นั่นไง
วงการแฟชั่นเนี่ยโอ้โหกรีดร้องเลยล่ะ
ถูกต้อง คนนี้มีชื่อว่าอะไรนะครับน้องหญิง
ออสการ์เดลาเรนตาค่ะ
ครับ เรียกได้ว่าเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ในวงการแฟชั่นเลยทีเดียวนะครับ เมื่อดีไซเนอร์ระดับโลกอย่าง Oscar de la renta นะครับได้เสียชีวิตลงด้วยวัย แปดสิบสอง ปีเมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมที่ผ่านมานะครับในบ้านพักของเขาที่เมืองเคนต์ในคอนเนคติคัตนะครับหลังจากต่อสู้กับโรคมะเร็งมายาวนานถึง แปด ปีด้วยกันครับท่ามกลางความอาลัยอย่างสุดซึ้งของครอบครัวนะครับ เขาเองเนี่ยนะครับเกิดที่กรุงแซนโตเดมิงโกครับที่สาธารณรัฐโดมินิกันนะครับเริ่มสนใจเรื่องราวของแฟชั่นตั้งแต่อายุ สิบแปด ปี ระหว่างศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยศิลปะในกรุงมาดริดนะครับก่อนที่จะย้ายมาอยู่นิวยอร์กแล้วก็เริ่มสร้างชื่อเสียงตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาครับออสการ์เดลา เรนตานะครับมีชื่อเสียงในช่วงยุคประมาณสัก หกสิบ ที่ดังมากๆเลยนะครับในเรื่องของการออกแบบแล้วก็ตัดเย็บชุดราตรีนะครับในงานกลางคืนของสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งนะครับของสหรัฐอเมริกาก็คือภรรยาของนาย
History dressing
ประธานาธิบดีนั่นเองนะครับ
And I had
เริ่มจากแจ็คเกอรีนเคนเนดีนะครับเสร็จปุ๊บก็มีแนนซี่เรแกนรวมถึงฮิลลารีคลินตันอีกด้วยครับ ซึ่งชุดแฟชั่นชั้นสูงของเขานะครับยังมีความหรูหราสวยงามโดดเด่นจนดาราฮอลลีวูดหลายๆคนเนี่ยใช้บริการจากแบรนด์ของเขานะครับในชุดที่เดินพรมแดงในงานประกาศรางวัลต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นเอมี่อาดัมส์นะฮะแซนดราบูลล็อกรวมถึงเจสสิก้าเบลอีกด้วยนะครับ เขาเนี่ย ดังในเรื่องของการออกแบบด้วยในเรื่องของชุดแต่งงานนะครับที่ผมจะพูดถึงเนี่ยคนที่ใส่ล่าสุดน้องหญิงจำได้ไหมจ้าว่าคือใครนะครับอาเมลคลูนี่นั่นเองภรรยาของจอร์จคลูนี่ที่เพิ่งแต่งงานกันไปเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ
ค่ะ
เอาละฮะตลอดชีวิตในการทำงานของเดลาเรนตานะครับเขาได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติในวงการแฟชั่นมากมายไม่ว่าจะเป็น Council of Fashion Designers Designer of the Year Awards ถึง สอง ครั้งติดด้วยกันนะครับและก็รางวัล ซี เอฟ ดี เอ Lifetime Achievement Awards ครับ ล่าสุดนะครับการจากไปของเขาได้เผยแพร่ออกเอ่อก็มีคนในวงการบันเทิงเนี่ยนะครับและก็วงการแฟชั่นมากมายร่วมกันไว้อาลัยผ่านทางโซเชียลมีเดียนะครับไม่ว่าจะเป็น Taylor Swift นะครับ Piper Perabo นะครับ Ivanka Trump นะฮะ Alyssa Milano Zac Posen นะครับ Christina Siriano นะครับ Nina Glacier รวมถึง Nicky Hilton และก็คนดังอีกมากมายเลยทีเดียวครับ
Built Carnegie Hall to transform the future through music, through music.
อืม
อืมเสียใจอ่ะอืมชุดของเขาจะต้องแบบว่ายิ่งแพงขึ้นไปอีกแน่นอนเลยเพราะเสียชีวิตแล้วก็เป็นเหมือนคันสะสม
ครับ อืม ครับผมอ่ะ
อืม
เดี๋ยวเราเบรกกันสักครู่นะครับ ช่วงหน้ากับ ไฮโซ Happening ฮะ